นี่เป็นลอตเตอรี่ ของรัฐบาลไทย สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สวัสดี ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย่างเข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกวันที่ สามสิบ ธันวาคม นี่ฮะ เลขนี้ สองเจ็ดสี่เก้าแปดสาม ซื้อให้แม่เฒ่า ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ซื้อให้แม่เฒ่า
เอาแบบเลย
ขอให้รวย ขอให้รวย รวยแล้วเอาไปทำอะไร อายุป่านนี้แล้ว
ทำบุญบ้าง
ทำอะไรอีก <laughs> ได้เงินแล้วว่าทำอะไร อายุประมาณป่านนี้แล้ว แปดสิบสามแล้ว จะอยากจะรวยไปทำไม อยากรวยไปทำไม
ก็
ทำไมถึงอยากรวยทำไม
มันสบายใจ
สบายใจ มีเงินแล้วสบายใจ ฮะ ยังไม่ลดละเลิกอีกเหรอ
เข้ามือเลยมันสบาย
ถ้าไม่มีถ้าไม่เงินสบายยังไง
อืม
คนมีเงินหลายคนไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเอง รวยล้นฟ้าก็ไม่สบาย เงินไม่ได้เป็นทุกอย่าง แต่ก็อยากได้เงิน
อยากอยากกินอะไรก็ได้กิน
อืม แล้วทุกวันนี้ไม่ได้กินอะไร อยากกินอะไรอีก
กิน
อ่า อยากกินอะไรอีกอะ สเต็ก อยากกินอะไรอีก ไข่ปลาคาเวียร์ อยากกินอะไร อืม งวด งวดส่งท้ายนี่แหละ จะได้ หกล้าน เอาไปทำหกล้าน เอาไปทำอะไร ฮะ หกล้านเอาไปทำอะไร เอ้า
ก็เอาไว้ซื้อกินบ้าง
ซื้อกินหกล้านเลย
ทำบุญบ้าง
โอ้ เอาละครับ เรามาดูเศรษฐีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่เฒ่า
ขอให้ ถ้ามีเงินมันก็สบายใจ
ถ้าไม่เงินสบายใจไง เพราะว่าคนเห็นเงินไง เห็นเงินเป็นใหญ่ก็สบายใจที่เงิน อ่า เขาขอให้ได้เงินนะ
ขอให้ได้เงินแหละ
อืม ความฝันของแม่เฒ่าเรา